นันลพัฒน์เร็ว นี่ขนหมา มีแบงค์ร้อยด้วยนะเว้ย ดูมันจะมีลายเซ็นให้ด้วย เอาไป กมลวัน เอาเร็วอย่าช้ามีกมลวันมีมุ้ยมีวันธนีมีกมลพรทองสุขฉลอง สิรินทิพย์ มีชื่อเดินมาเลยครับอย่าช้าอย่าช้า ของกำนันของผู้ใหญ่บ้านอยู่ตรงนี้เลย
กมลพรทองสุข
ไม่เอา ไม่ได้ไม่ได้ เราจะมาต่อรอง ของวันนี้มันต้องรับกับมือครับ อย่าต่อรองอย่าต่อรองมากชื่อนะอันเดียวกันนะชื่ออะไร
ฉลอง
ฉลองกับ
สิริทิพย์
โอเคฉลองกับ เร็ว เร็วเร็วกับ
สิริทิพย์
ดังๆสรินทิพย์
สิริทิพย์
โอเคครับ มีใครอีก โอเค ศิวราพานิช พรพัฒน์ ชื่ออะไร
ทองสุขค่ะ
ท้องสุขท้องหาม หมดแล้วฮะมีเท่านี้จริงๆครับ เหลือสุดท้าย มีเท่านี้จริงๆชุดนี้ ศิวราโอเคครับ พานิช พรพัฒน์ ไอ้คาถาน่ะเคยได้ไปยัง ไม่รู้หมดแล้วเหลือคาถาเดียว โอเค อะไรแค่นี้นะ พรพัฒน์ พรพัฒน์ชื่ออะไร ดังๆพาณิชย์เมื่อกี้ใช่ไหม เมื่อกี้นี่หมดแล้ว ชื่ออะไรหนู จบแล้วนะ
ยังมีอีกคนหนึ่งวิไลพร
ไหนล่ะพี่ไรพร
วิไลพร
โอเคจบ หมดนะหมดนะเนี่ยในชื่อตาม นอกนั้นก็ไม่มีชื่อตามนี้นะโอเคนะครับ อะไรก็ ไหนลำพูนไหนตัวเป็นน่ะ ตัวเป็นน่ะมา ตัวไม่เป็นอย่ามานะไม่เอานะ มันมีอยู่แค่นี้ทำไงล่ะ อันนี้ขาวๆนี่มันมีหมาขาวนี่หนึ่งตัวนะครับขนหมาขาวนะฮะ โอเค